บทที่ สี่สิบหก โพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด โพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด คือธรรมอันเป็นฝักฝ่ายแห่งการตรัสรู้ หรือธรรมะอันประกอบด้วยความเพียร เพื่อการบรรลุธรรมมี สามสิบเจ็ด ประการ หนึ่ง อิทธิบาท สี่ ธรรมอันเป็นหนทางสู่ความสำเร็จ ได้แก่ หนึ่ง ฉันทะความพอใจรักใคร่ สอง วิริยะความเพียร สาม จิตตะความจดจ่อแห่งจิต สี่ วิมังสาการทบทวนแก้ไข สอง สติปัฏฐาน สี่ ฐานแห่งสติ สี่ ฐานได้แก่ หนึ่ง ใช้สติระลึกรู้ในกายคือกายในกาย สอง ใช้สติระลึกรู้ในเวทนาหรือความรู้สึกคือเวทนาในเวทนา สาม ใช้สติระลึกรู้ในจิตหรือความคิดคือจิตในจิต สี่ ใช้สติระลึกรู้ในธรรมคือระลึกรู้ในธรรมะในบทที่หนึ่งคือธรรมในธรรม สาม สัมมัคทาน สี่ สัมมัคทานคือความเพียรทางใจเกิดจากการขับเคลื่อนมรรคแปดโดยสม่ำเสมอจนเห็นจิตที่เป็นกุศลและจิตที่เป็นอกุศลมีสี่อย่างเพื่อหนึ่งอย่าให้อกุศลจิตเกิดในจิต สอง อกุศลจิตที่เกิดในจิตแล้วให้รีบกำจัด สาม เพียรให้กุศลเกิดขึ้นในจิต สี่ กุศลที่เกิดในจิตแล้วให้บำรุงรักษาให้เจริญงอกงามในจิต สี่ อินทรีย์ห้าความแข็งแกร่งทางกายและใจประกอบด้วย หนึ่ง ศรัทธาความเชื่อที่ประกอบด้วยเหตุผล สอง วิริยะความเพียร สาม สติความระลึกรู้ สี่ สมาธิจิตตั้งมั่น ห้า ปัญญาความเฉลียวฉลาด ห้า พละธรรม ห้า พละกำลังทางกายและใจประกอบด้วย หนึ่ง ศรัทธา หนึ่ง ศรัทธาความเชื่อที่ประกอบด้วยเหตุผล สอง วิริยะความเพียร สาม สติความระลึกรู้ สี่ สมาธิจิตตั้งมั่น ห้า ปัญญาความเฉลียวฉลาด หก สัมโพชฌงค์ เจ็ด สัมโพชฌงค์คือธรรมอันเป็นเครื่องเร่งความเพียรหรือธรรมอันเป็นเครื่องตรัสรู้อยู่ในโหมดนั่งสมาธิวิปัสสนาประกอบด้วย หนึ่ง ปีติสัมโพชฌงค์ความปลื้มใจ สอง ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ความสงบใจ สาม อุเบกขาสัมโพชฌงค์การปล่อยวาง สี่ สติสัมโพชฌงค์สติระลึกชอบ ห้า สมาธิสัมโพชฌงค์จิตตั้งมั่นชอบ หก ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์การเฟ้นธรรมเพื่อพิจารณา เจ็ด วิริยะสัมโพชฌงค์ความเพียรชอบ เจ็ด มรรคแปดมรรคคือวิธีปฏิบัติเพื่อความดับไปแห่งความทุกข์มีแปดประการ หนึ่ง สัมมาอาชีวะเลี้ยงชีพชอบ สอง สัมมากัมมันตะการกระทำชอบคือไม่เบียดเบียนตนเองผู้อื่นสัตว์อื่นทางกายเช่นฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม สาม สัมมาวาจาเจรจาชอบคือไม่เบียดเบียนตนเองผู้อื่นทางวาจาเช่นกล่าวคำเท็จคำหยาบคำส่อเสียดคำเพ้อเจ้อ สี่ สัมมาสติสติระลึกชอบแบ่งเป็นหนึ่งสัมมาสติเบื้องต้นคือไม่เบียดเบียนตนเองผู้อื่นสัตว์อื่นทางใจ เช่นทำให้สติเลอะเลือน เช่นเสพสุรายาเสพติดการมอมเมาโดยวิธีการต่างๆ หรือทำ ไอ โอ สองสัมมาสติเบื้องปลาย คือการปฏิบัติสติปัฏฐาน สี่ ห้า สัมมาสมาธิจิตตั้งมั่นชอบแบ่งเป็นสองระดับ หนึ่ง สัมมาสมาธิเบื้องต้น คือการฝึกสมถสมาธิ สมถสมาธิแบ่งเป็นสี่ระดับได้แก่หนึ่งปฐมฌานประกอบด้วยวิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตาสองทุติยฌานจะเกิดขึ้นเมื่อสามารถปล่อยวางวิตกวิจารในปฐมฌานได้ จึงประกอบด้วยอุเบกขาปีติสุขเอกัคคตาสามตติยฌานจะเกิดขึ้นเมื่อสามารถปล่อยวางปีติในทุติยฌานได้จึงประกอบด้วยอุเบกขาสุขเอกัคคตาสี่จตุถฌานจะเกิดขึ้นเมื่อสามารถปล่อยวางสุขในตติยฌานได้ จึงประกอบด้วยอุเบกขาเอกัคคตาสองสัมมาสมาธิเบื้องสูงคือการฝึกวิปัสสนาสมาธิ คือการใช้สมถสมาธิเป็นบาทฐาน คือเมื่อเกิดจตุถฌานขึ้นให้เฟ้นธรรมขึ้นพิจารณา เช่นการอนุโลมปฏิโลมปัจจยาการไปมาในโหมดเอกัคคตาจึงเกิดอุเบกขาธรรมวิจยะพิจารณาจนเกิดดวงตาเห็นธรรมการรู้แจ้งการตรัสรู้หรือยถาภูตญาณทัศนะหกสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบคือเห็นภัยจากวัฏสังสารแบ่งเป็นสามระดับหนึ่งสัมมาทิฏฐิเบื้องต้นคือมีศรัทธาสี่สองสัมมาทิฏฐิเบื้องกลางคือปริยัติคือการศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าสามสัมมาทิฏฐิเบื้องสูงคือปฏิบัติคือการนำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติ คือปฏิบัติมรรคแปดนี้เจ็ดสัมมาสังกัปปะดำริชอบคือดำริตนออกจากกามมีสามระดับหนึ่งสัมมาสังกัปปะเบื้องต้นคือละกามราคะราคะอาศัยกายหยาบสองสัมมาสังกัปปะเบื้องกลางคือละรูปราคะคือราคะที่อาศัยรูปสามสัมมาสังกัปปะเบื้องสูงคือละอรูปราคะคือราคะที่ไม่อาศัยรูปแปดสัมมาวายามะความเพียรชอบแบ่งเป็นสองระดับหนึ่งสัมมาวายามะเบื้องต้นคือหนึ่งเพียรทำมาหากินสุจริตสองเพียรรักษาศีลทางกายสามเพียรรักษาศีลทางวาจาสี่เพียรรักษาศีลทางใจและปฏิบัติสติปัฏฐานสี่ห้าเพียรทำวิปัสสนาสมาธิหกเพียรทำความเห็นให้ถูกต้องเจ็ดเพียรประพฤติพรหมจรรย์แปดเพียรให้สม่ำเสมอสองสัมมาวายามะเบื้องปลายคือสัมมัปทานสี่คือเกิดความเพียรทางใจคือเห็นจิตที่เป็นกุศลและอกุศลโดยหนึ่งเพียรละอกุศลจิตมิให้เกิดในจิตสองอกุศลจิตที่เกิดในจิตแล้วให้รีบกำจัดสามกุศลจิตใดที่ยังไม่เกิดในจิตให้เพียรนำมาให้เกิดในจิตสี่กุศลจิตใดที่เกิดในจิตแล้วให้เพียรรักษา